กุชชี่นะเนี่ย จันทร์สีชมพูคู่ชู สวัสดีวันจันทร์นะคะวันนี้วันจันทร์ที่สิบเจ็ด หนึ่งเจ็ด ที่เดิม ที่เดิมศาลอาญา เดี๋ยวนะคะ รถเป็นอะไรกันอีกอะไม่รู้เนี่ย ประจำเลยมามุมเนี่ย วันนี้เป็น lady Kirati ที่ว่าใส่แว่นนี่มันสบายมากเลยแบบ มันไม่กดจมูก ซื้อมาตั้งหลายชาติละซื้อที่แว่นท็อปเจริญ ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้แต่ใส่ดีมากเลยวิสัยทัศน์การมอง สบายหน้าด้วย หนทางโล่งสบายในวันจันทร์หนทางโล่งมากเลย อ๋อข้างหน้าไฟเขียวจะทันไหมเนี่ย ดูสิเอาไม่ทันแล้วค่ะส้มละ ส้มละคือไม่ทันแล้วเดี๋ยวก็ไปคุยกันที่สี่แยกรัชดาเหมือนเดิม Lady มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วมาก วันนี้ขออยู่เลนขวาแล้วกัน เพราะยังไงเราก็ต้องตีขวาอยู่แล้วไง โอเคสองร้อยสี่สิบหกวิ เวลาคุยกันเหลือเฟือ สวยไหมชมพูดำ นี่คือชุดชุดของตินะเห็นไหม ชมพูข้างในนี่ดำ ต่างหูก็ดำต่างหูก็ชมพู ชอบต่างหูมาก เราฟังอยู่ในรถเรา ตอนตอนตีจัดรายการนะแล้วตีพูดออกอากาศว่า เมื่อวานเนี่ยดูดวง ห้าสิบห้า <laughs> ตีหัวเราะเฮ้ยฉันห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้า เนี่ยหน้าห้าสิบห้า หน้าห้าสิบหน้าหน้าห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้า เปลี่ยนลุคใหม่เปลี่ยนลุคดู สวยกว่าเดิมตอนที่ไปถ่ายบัตรเขาบอกว่าขอดูคิ้ว ขอให้เห็นคิ้วนะเขาก็เลยเปิด แต่ผมไม่ค่อยสระผมนะ วันนี้จัดตีจัดรายการหนึ่งชั่วโมงแล้วตีสั่งอาหารที่รถเสบียงมากินวันนี้นะ กับเจ้าหน้าที่ เกือบสามพัน <laughs> กินกันสามคนเกือบสามพัน กินบ้าบอ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอะสั่งที่รถเสบียงก็มี ส้มตำไข่เค็ม ห้าปีกไก่ทอดน้ำปลาห้า ผัดไทยสิบผัดไทยสูตรโบราณสิบกล่องเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนแรกสั่ง ปูใบชะพลู ร้านนี้เขาสั่งปูใบชะพลูเขาอร่อยมากหมดข้าวผัดปูก็หมด อด ก็กินเท่าที่มี ตอนแรกว่าจะกินแกงไตปลานี่ไม่เอาละ ขี้เกียจ กินเท่าที่มีก่อนเดี๋ยวเราเราจะทาง ไอ เอฟ ไง คือต้องลดน้ำหนักให้ได้อะนะคะเพราะตอนนี้มันมันอวบมากดูแก้มดิเนี่ย นับว่าจะเป็นพระจันทร์เข้าไปทุกวันละ เพราะว่าเคยอธิษฐานว่า ตอนตอน ก็ตอนแตกเนื้อสาวนะแต่อธิษฐานว่าแต่อยากหน้าสวยเหมือนพระจันทร์ตอนนี้มันได้ดั่งใจแล้ว <laughs> กลมป๊อกเลย ไอวีเชฟวันหลังต้องอธิษฐานหมายว่าเป็นวีเชฟ แต่นวดหน้าอยู่วันนี้นวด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  สวยนะวันนี้สวยนะชุดเขา โอเคนะคะเจ็ดสิบเจ็ดละบ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานี ให้ดูได้ดูชม จริงๆมันจะต้องใส่สีเขียวหรือใส่สีเหลืองใช่ไหมเราใส่สีชมพูชมพูดำ สวยสวยมาก กระเป๋าก็ กระเป๋าเลย กระเป๋าก็ดำ นี่ชุดเขา รองเท้าดำ ดำชมพูวันนี้ใส่ดำชมพูนะคะ ผู้หญิงบ้าอะไรน่ารักจังเลย ไม่มีใครเห็นดีหรอกเพราะกระจกรถสีดำ แต่ข้างไม่เห็นแต่เราเห็นเขาไง โอเคนะคะบ๊ายบาย เจอกันที่สถานี โพสท่ากัน